โอ้โหจิกจิกส้นเท้าจิกเท้าครับผมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราตัดสินแล้วนะฮะห้ามกระดุกกระดิกนะฮะครับคนไหนกระดุกกระดิกแม้แต่หายใจแรงก็ตกรอบนะฮะเออเดี๋ยวให้พี่เต๋าเนียครับไปใกล้ชิดนิดนึงนะคะโอเคฮะพี่เต๋าเริ่มจะใครก็ได้ค่ะพี่เต๋าเด็กนะพี่เต๋ามันไส้ผู้ไหนเอามันตกรอบเป็นคนแรกเลยครับเออแต่แต่ถ้านี้ฉันฉันอยากอยู่ใกล้เขานะเอออยากอยู่ใกล้น้องเต๋อนะฝังไหนดีฝังไหนดีเออคือ เอาอีสามคนนี้ลงได้ไหมมันกระดุกกระดิกตลอดเลยอ่ะสามคนนี้เหรอเอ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 อนะอ่ะอยากให้อยู่ก็ต้องดีปวดขาเหรออ๋อดูเอาลงไปลูไปทั้งนั้นเลยพร้อมตกโลกรับตุ้มตาพร้อมไรเซนค่ะน่ารักเลยโอเคต่อไปผมต้องทำอะไรฮะก็ทำอะไรก็ให้เดินหอมแก้มแฟนคลับทีละคอนทิละคอนจริงไหม น้องก็ให้มันตกเล้าได้ไหมฮะกระดูกกระดิกสักขนาดน่ะฮะอะไรนะต้องอยู่เฉยกระดิกาต้องอยู่เฉยโอเคปวดขานะคะอยากพักแล้วใช่ไหมคะไม่ยอมลงไยเว้ยไม่อลงไม่ยอมลงไม่ยอมลงเดี๋ยวฮะเวันหลังก็เต้นท่ายืนนะรู้สึกกระเป๋านิดนึงนะครับผมได้ไงตกเล่ ลงไปค่ะน้องบอกแล้วว่าอย่าขยุกขยิตนะคะอย่าให้ตัวแข็งเข้าไว้อุ้ยน้องคนนี้โพชา่เหมือนนางแบบเลยอ่ะอันนี้เป็นเป็นเดอะเฟสโอ้เออสมาธิดีสมาธิดีแน่วแน่นะฮะเออไม่ยิ้มไม่ไม่อะไรไม่อิทไม่อะเออหนูอันนี้กระปุกกี่บาทลูกดมอยู่เนี่ยทุกคนแบบ แข็งแรงมากเลยเออเ้ยนี่นี่เหมือนท่าขำหกขึ้นหรอเฮ้ยเป็นไงสบายดีไหมท่าอะไรวะเนี่ยสบายดีไหมแน่แน่แล้วครับเออยากเลยพี่เกมเนี่ยเออสวัสดีครับโอ้โหไม่บาลจีด้วยความอดทนสูงอ่ะเอาบิวสิกต่อบิวสิกต่อมาต่อ ตลอดสถานก้าสุกนกจังวันอุบลราชธานีอีกรอบนึ่ง Let's go โอ้ยสยอดสยอยังไหวยังไหว้ยเยเฮ้ยเยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ย้เฮย้เย้เ เด้าเด้วนี่นี่พี่พี่ถามอะไรแกนิดนึงนะคะแกกินยาแก้ไอลืมขย่าขวดใช่ป่ะอันนี้อันนี้ดมหรือว่าเสพมาฮะไม่พี่ต้องถามว่าซื้อหรือขายนะยือกูว่าขายว่ะไม่ไม่ไม่ออกออกกังกายเออใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ครับตอกล้อล้อเอาของรางวันเอาลงมาก่อนลงมาก่อนด้านนี้เลยครับโอเคอ่า สวัสดีครับสบายดีนะฮะสบายดีมครับอันนี้เขาอ่านว่าเออะไรนะเอยหมออกเอเลยนะครับเอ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 คนเหลี่ยนี้นางฟ้าดีๆนี่เอ๋มโอ้เดี๋ยวนี้นางฟ้าหน้าแปลกเนาะหน้าหักด้วยอะไรนะที่ที่ที่เพลงที่เพลงของพี่ป้างไงอะไรนะอคนมีเสน่ห์เออคนมีเสน่ห์อ๋อคนเสน่ห์อ๋อคเสน่ห์อะ